เอาละครับ มาต่อกันที่ part ที่สองนะครับผมอ่าหลังจากที่เขาเล่นตรงนี้นะครับหนึ่งเขาเริ่มมีปัญหาเรื่องการตัดนะครับหนึ่งละ แต่ปัญหาคือตัดมันก็ไม่น่าทำอะไรได้นะ ใช่ไหมฮะแต่ว่ามันจะมีจุดหนึ่งคือเขาสามารถเบียดตรงนี้แล้วเป็นแต้มใหญ่มากนะครับ ถ้าผมจะไม่ตัดใช่ไหมผมเล่นนี่ผมว่าผมก็รับก่อนนะกันนะครับ ผมไม่อยากให้เขาได้เซนเต้นะฮะ อ่าฮะ ตรงนี้เขาอาจจะกินสี่เม็ดผมนะเนี่ย ทำเป็นเล่นไป จึ๊บจึ๊บเชื่อมไม่ได้อยู่แล้วมั้ง ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ อ่านี่ก็ไม่ได้แล้วนะครับ อ่าฮะ อ่ะอย่างเงี้ยออกมาเห็นไหมครับอย่างนี้ก็เหมือนกันลดลมหายใจตัวเองผมมีจุดกินได้สองจุดผมก็เชื่อมก่อน เขาเดินจุดช้าหลายเม็ดมากนะครับแล้วก็ คือขยันขยอกับไอ้ตรงนี้จังเลยผมก็ไม่เข้าใจจริงๆนะกินตรงนี้มันมันใหญ่ขนาดนั้นเลยเหรอ กินหนึ่งเม็ดเลยนะ <laughs> เขาก็อาจจะบอกว่าเอ้ยกินหนึ่งเม็ดเลยนะอะไรอย่างเงี้ยนะโอเค แต่จริงๆแล้ว ไม่ใช่นะฮะอันนี้ผมอาจจะเล่นเป็น ตั้งไหนเซนเต้ตรงนั้นคือมีเรานะฮะอุ้ยเดี๋ยวก่อนกินสามเม็ดใหญ่ บ้าบอบ้าบอนี่ใหญ่นี่เซนเต้ จริงๆผมก็ไม่ได้เก่งเอ็นเกมนะ <laughs> เรียกว่าเป็น งูงูปลาปลาดูแบบพื้นๆนะจะแบบคำนวณแต้ม แบบตรงนี้เท่าไหร่ตรงนี้เท่าไหร่แบบโอ้ยผมแบบรู้สึกว่าปวดหัว ผมก็เลย ไม่ไม่ไม่เล่นไม่ไม่คำนวณซะเลย <laughs> เล่นแบบคร่าวๆนะอันไหนเดินเดินเป็นเซนเต้ก็เราก็เดินก่อนประมาณนั้น อันนี้ก็เซนเต้นะโอเคเขารับอยู่แล้วใช่ไหมอันนี้เขาอาจจะ อาโจอาเจโอเคนะผมเล่นนี่ เขาก็ต้องรับอยู่แล้วถูกไหม อืม ทำไมอ่ะเล่นนี่หรอเล่นนี่ผมก็เชื่อมสิ เขาลืมเหรอว่ามันโดน double นี่ จริงๆนะครับ ในคลิปเราเนี่ยนะครับเราอยู่กันมาก็ก็หลายปีแล้วนะครับแล้วก็จริงๆแล้วกว่าจะมียอด sub กันเป็นพันได้นะครับ ก็ต้องขอบคุณทุกคนนะที่แบบว่า ชื่นชอบในผลงานนะครับแล้วก็แบบ กันกดไลค์นะครับแล้วก็กด sub ให้ผมด้วยนะครับอย่างเช่น เพราะว่าการที่กด sub แต่ละครั้งนั้นมันเป็นกำลังใจนะว่าเฮ้ยมีคนชื่นชอบผลงานเรานะครับประมาณนั้น กดไลค์ก็แบบเออก็แสดงว่าเฮ้ยก็ยังมีคนที่ดูเรานะแล้วก็มีคนที่ ก็สนับสนุนเราเหมือนกันนะครับประมาณนั้นมันก็แบบ ก็ทำให้เป็นกำลังใจนะหลายๆครั้งโอเคนี่เซนเต้ใช่ไหมครับผมก็เล่นก่อน โอเค งั้นผมก็เล่นตรงนี้อีกทีหนึ่ง ไม่ ไม่ใช่ว่าแต่ช่องผมนะครับ ช่อง ช่องคนอื่นๆเหมือนกันนะครับ การที่เรามีการกดไลค์ให้หรืออะไรเงี้ย มันก็เป็นการที่ทำให้ เฮ้ย บ่งบอกว่า เฮ้ย เราก็ทำผลงานได้โอเคนะ มีคนชื่นชอบอะไรประมาณนี้นะ ประมาณนั้นนะฮะ โอเค อันนี้ก็ ปึ๊บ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  อืม ผมว่านะ ผมว่าเล่นนี่ดีกว่า นี่ดีกว่า โอ้ ตรงนี้เห็นไหม เขาเป็นคนที่เดินคะยั้นคะยอกับจุดเดิมๆมากๆนะครับผม อันนี้เขาก็อาจจะกินสี่เม็ดผมอะ ให้เต็มที่เอากินสี่เม็ด อ่ะ สองเม็ดสี่ สามเม็ดสี่ อันนี้ใช่ไหมล่ะ โอเค แต่ก็ผมก็ได้ทิมก่อนนะ เอาดิ เพราะว่าสามเม็ดมันประมาณหกแต้มใช่ไหม จุดไหนมีค่าหกมากกว่าหกแต้มไหมนะ ไม่มี <laughs> ถ้าไม่มีเราก็เล่นก่อนนะฮะ ทีนี้ถ้าคำนวณแต้มจริงๆนะครับผม ขาวตรงนี้ใหญ่นะครับ ใหญ่หลังนึง แต่ก็ ก็ต้อง ก็ต้องยอมรับว่ามันใหญ่แค่หลังเดียว <laughs> ก็ต้องยอมรับว่ามันใหญ่หลังเดียว โอเค นี่เห็นไหม ตรงนี้ผมไม่รับเลย นี่เสียเซนเต้ อืม ผมกำลังคิดอยู่ว่าตรงนี้กับตรงนี้อะไรดีกว่า โอเค น่าจะเล่นนี่ก่อนละมั้ง ยังไงยังไงก็ต้องรับอ่ะเนาะ อืม แล้วก็ค่อยเล่นแบบนี้อ่ะเนาะ โอเค นี่ผมก็ถอย แล้วผมก็ถอยอีก แล้วผมก็ถอยอีก จริงๆเขาไม่ควรเล่นอย่างนี้นะ มันทำให้เห็นไหมไอ้สามเม็ดเนี่ย มัน มันจะมีจะตายเอาแล้วนะฮะ จริงๆ นี่ผมก็ไม่สนใจกับตาลีสามเม็ดเลย อ่ะ ยอมแพ้ เห็นไหมครับ คือจะบอกว่ากระดานเนี่ย เป็นตัวอย่างของคิวได้เลยนะครับ เพราะว่า เพราะว่าเขาจะคะยั้นคะยอกับการที่เล่นจุดเดิมๆนะครับ อย่างเช่น ตรงนี้ เนี่ย ตรงเนี้ย จริงๆแล้วตามหลักแล้วอ่ะ สามเม็ดอ่ะ ก็พอแล้ว ก็กระโดดได้เลยนะฮะ สามเม็ดก็ ก็จบแล้ว หรือไม่ก็ ถ้า ถ้าจะเล่นเป็นเนี้ยมันมีเหมือนกันนะครับ แต่ว่าพอเดินเสร็จแล้วนะครับ เขาก็จะอาจจะเลือกรับ คือเขาต้องการได้เซนเต้นะครับ เพราะว่าต่อให้สีดำปิดเนี่ย ขาวเนี่ย ก็ ก็เรียกว่าแข็งแรงในระดับหนึ่งนะฮะ เอ่อ อย่างนี้เห็นไหมอย่างเงี้ยใช่ไหมครับเท่างั้นถ้าถ้าสมมติว่า เขาไม่ชอบนะครับเขาไม่ชอบเขาก็เล่นธรรมดาก็กระโดดไปเลยนะครับ อาจจะ สามเม็ดแล้วกระโดดหรือไม่ก็ สองเม็ดกระโดดนะครับหรือไม่ก็นี่ก็ ตามม้าไปว่างั้นไปนะฮะ โอเคอันนี้ก็
대 국 신청이 왔습니 다.
โอ้มีคนท้าเล่นอีกแล้วไม่ไม่เอาแล้วสองเกมพอ <laughs> นะครับผมเห็นไหมเนี่ยเขาขยันขยอที่เดินจุดเดิมเนี่ยแต่ดำเนี่ยเป็นฝ่ายที่ เล่นได้กระจายตัวกว่านะครับเนี่ยเป็นผู้เล่นที่แบบ เขาเรียกอะไรนะ คิวของในระดับของคนไทยชอบชอบไทยกันนะเนี่ยอย่างเงี้ยแล้วก็อยู่ก็ทิ้งมือจริงๆตรงนี้ใหญ่มากนะครับ เล่นเนี่ยออกมาเนี่ยแล้วยืนอย่างเงี้ยเนี่ยอย่างเงี้ยผมว่ามันก็ยังพอนะแต่ถ้าเขาบอกว่าเฮ้ยกลัวตรงนี้นะ ไม่อยากให้สี สีดำใหญ่อย่างนี้ใช่ไหมครับถ้าดำใหญ่ก็เล่นอย่างนี้ฮะ เชื่อมเชื่อมกระโดดแล้วก็ยืนอย่างนี้เลยครับเห็นไหมฮะ มันก็ อย่างเงี้ยดีกว่านะครับ เนี่ยผมกินแบบไม่สนใจเลย เพราะอย่างที่บอกว่าตามม้าเนี่ยไอ้จุดดาวเนี่ยมีการโดดตามม้าเนี่ยมันทิ้งมือได้นะฮะมันทิ้งมือมันเป็นโจสกิ เนี่ยแล้วพอเล่นนี้เขาก็ต่อออกแปลว่าเขาก็เลยไม่ดีแล้วเขาก็ตัดอีกเป็นแบบจุดที่ คิวอย่าง หนูๆเนี่ยชอบเดินกันเลย ไม่รู้ว่าเอ้ยมันผลเป็นยังไงตัดก่อน เห็นมันน่าตัดก็ตัดชะ เนี่ยเป็นจุดที่ผิดพลาดนะจริงๆไม่ดี เห็นไหมอย่างเช่นอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยควรอัตลิก่อนนะครับ อาจจะกินแล้วก็เล่นปักเสือนะฮะ เอา เฮ้ยประมาณนั้นนะครับเนี่ยเป็นจุดที่แบบ คิวเนี่ยชอบเล่นกันบ่อยมากๆนะครับ กับการที่แบบเล่นเลยนะครับเพราะว่าลองเทียบกันเนี่ยถ้าผมได้เล่นอย่างนี้ก่อน อย่างนี้ผมโอเคนะครับผมโอเคมากๆการระหว่างแลกกับ ดำหนึ่งกับขาวสองเนี่ย ดำหนึ่งมันใหญ่กว่าเยอะนะเอาจริงๆเราก็ต้องพูดกันแบบจริงๆอะนะ อ่าจะมาดูจุดข้อผิดพลาดนะครับ อ่าฮะตรงนี้ก็แบบก็ไม่มีอะไรแต่ว่าจริงๆแล้วมันก็โอเค จุดของความแข็งแรงเอามาใช้ในการโจมตีนะครับนี่ก็เอามาใช้โจมตีเห็นไหมกำแพงเนี่ยผมแทบจะไปแข็งแรงมากเลยกำแพงนี้นะครับจริงๆแล้วตรงจุดนี้ผมว่านะ ขาวอ่ะ อาจจะเลือกยืนอย่างนี้ดีกว่านะฮะ นี่ใหญ่นะใหญ่จริงๆถึง สี่เมตรเนี่ยผมจะแข็งแรงแต่มันนี้มันใหญ่มากๆนะครับใหญ่มากๆ ผมเห็นเขาเดินขยันขยอแค่จุดเดิมหลายจุดมากนะใครที่เป็นสารภาพมาซะดีๆนะฮะแล้วก็ปรับปรุงนะครับผมเราจะไม่ได้ว่ากันนู่นนี่นั่นนะ เห็นไหมครับตรงนี้ผมไม่ได้ไม่ได้สนใจแล้วว่าเฮ้ยผมต้องกระโดดนะเห็นไหมแลกกันระหว่างระหว่างหนึ่งกับเขาสองสี่เห็นไหมใครใหญ่กว่า ดำหนึ่งต้องตรงนี้ต้องใหญ่กว่าอยู่แล้วนะครับ เนี่ยแล้วเขาก็ต่อลง เม็ดนี้ยังดูใหญ่กว่าเยอะเลยหรือไม่ก็ต้องรีบเข้ามาบุกแล้วนะครับ เนี่ยเห็นไหมเล่นอย่างเงี้ย เนี่ยอย่างเงี้ยผมถึงได้บอกว่าเฮ้ยตอนที่เขาต่อลงเนี่ยผมเลยไม่สนใจเพราะว่า จริงๆผมก็ได้พื้นที่ตรงนี้ไม่ได้ไม่ได้ใหญ่ขนาดนั้นนะผมเลยกระโดดดีกว่า อย่างน้อยๆก็ทำอะไรด้านเขาแล้วก็ ไปสร้างบ้านตรงกลางขนาดข้างนอกเห็นไหมเขาเดินขยันขยอแค่จุดเดิมจังเลยอ่ะเนี่ย มินิก็ต้องอาจจะเดินต้องเดินต่อป่ะใช่ไหมครับแล้วก็ค่อยต้องบุกแล้วจังหวะนี้ต้องบุก แล้วนะฮะ อุ้ย เนี่ยจะประมาณนั้นนะครับผม ก็เป็นแบบข้อผิดพลาดของคิวเนาะที่แบบว่า เฮ้ย จะถ้าใครแบบมี ความคิดที่คล้ายๆแบบนี้หรือชอบเดินอะไรที่คล้ายๆแบบคนนี้นะฮะก็ปรับปรุงด้วยนะครับผมอะไรจุดใหญ่ไม่ใหญ่ดูที่ว่าจุดนั้นเป็น center หรือเปล่านะครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะครับกับใครหลายๆคนนะฮะ แล้วก็ถ้าใครชอบนะครับฝากกดไลค์ด้วยนะครับกด subscribe อย่าลืมกดแชร์เป็นกำลังใจของเรานะครับผมโอเคครั้งนี้ก็สวัสดีครับ